آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาจาก เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประสบกับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรักยิ่งนะครับที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ทุกๆท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับตอนนี้เรา อยู่ใน ช่วงที่เรียกว่าโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับสำหรับเดือนรอมฎอนในปีฮิจเราะห์ศักราชในปีนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็น อาจจะเป็นค่ำเลขคี่ค่ำสุดท้ายนะครับก็เป็นได้นะถ้าเดือนรอมฎอนปีนี้มี29วัน ค่ำนี้นะครับค่ำที่28นี้ ก็จะเป็นค่ำเลขคู่นะครับค่ำคืนสุดท้าย ของเดือนรอมฎอนในปีนี้ แน่นอนพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ก็ตามเนี่ย เราก็ให้ความสำคัญตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญทั้ง10คืนด้วยกัน เพราะฉะนั้นดุอา นะครับอัลลอฮุมะอินนะกะฟูวุนตุฮิบบุนอาวะฟะฟูอันนีต้นนี้ก็ยังคงต้อง อ่านกันอยู่จนกว่าจะ ประกาศว่ามันไม่เห็นเดือนประกาศว่าเห็นเดือนก็คือพ้นจากรอมฎอนแล้วนะครับ พี่น้องครับในเรื่องของเรานะ ก็วันนี้ผมจะนำเรียนกับพี่น้องนะครับเป็นกฎที่3แล้วก็กฎที่4กฎที่1เนี่ยนะครับเราเข้าใจดีอยู่แล้วว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นมุสลิมได้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเท่านั้นเปล่า เพราะการเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันจะมีพฤติกรรมเหมือนพวกมุชริกมักกะฮ์ ก็คือเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอย่างเดียวแต่ ไออิบาดะห์ต่างๆ อิบาดะห์ทั้งหลายที่เราต้องทำให้ กับอัลลอฮ์เนี่ย เราก็ไปทำให้กับสิ่งอื่น นะครับเช่น เวลาจะบนบานไปขอต่อคนที่กุโบเวลาจะขอดุอาไปขอต่อคนในกุโบอะไรต่างๆมันเป็น เขาเรียกว่ามันมีพฤติกรรมเหมือนกับพวกมุชริกมักกะฮ์เลยก็คือเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอย่างเดียว นะคือไอการประกาศลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของพวกเขาเนี่ยนะครับเป็นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่แปลว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าสร้างอย่างเดียวสร้างบริหารอย่างเดียว ส่วนไอ้ด้านที่ว่าเราต้องทำให้เนี่ยเขาไม่ปฏิบัติ นะครับก็ยังมีบางกลุ่มมุสลิมที่เป็นแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกได้ว่า ไอ้เสื้อคลุมของมุชริกมักกะของอบูละฮับเนี่ยก็ยังสวมใส่อยู่ ยังใส่อยู่ยังมีอยู่อันนี้ต้องระวังนะครับ สรุปข้อแรกกฎแรกก็คือ เราต้องให้เอกภาพเตาฮีดต่ออัลลอฮ์ครบทุกด้านถึงจะเป็นมุสลิม ครบทุกด้านก็คือด้านการสร้างบริหารจัดการแล้วก็ ทุกๆอิบาดะห์ทั้งหมดเลย ทำซอดากอฮ์บวชซะกาตฮัจญ์อุมเราะห์ละหมาด ถือศีลอด จ่ายซะกาต ขอความคุ้มครองขอความช่วยเหลือในยามวิกฤตในยามอะไรก็แล้วแต่ มอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเชื่อสัตย์ให้อัลลอฮ์องค์เดียวทั้งหมดเลย อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งนะครับ กฎข้อที่สอง มุชริกมักกะที่ รู้จักว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเนี่ยเขาก็อ้างว่าไอการที่เขาขอต่อวาลีคนนั้น กูโบคนนี้นบีอีซา มาลาอิกะห์ เขาขอต่อสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นพระเจ้าเปล่า แต่เขาขอเพื่อเป็นการยืนยันว่าคนเหล่านี้ดีกว่าตัวเรา ดีกว่าทั้งในด้านของเกียรติยศชื่อเสียงดีกว่าในด้านของบ่าวนะที่อัลลอฮ์เขาก็เลยต้องฝากไปขอ ฝากไปขอ หรือว่าตั้งสื่อกลางขึ้นมาก็คือตะวัสซุนนะตะวัสซุนสื่อกลางขึ้นมาแล้วก็ขอต่อสื่อกลางนั้นให้ไปขอต่ออัลลอฮ์อีกทีหนึ่ง คือไม่ได้ขอจากไอ้สื่อกลางนั้นน่ะ ไม่ได้เชื่อว่าสื่อกลางเป็นคนให้แต่ว่าฝากขอต่ออีกทีหนึ่งแบบนี้ก็เป็นชิริกเหมือนกันเพราะการขอต้องตรงต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวเลยนะครับไม่มีตัวกลางมาคั่นยกเว้นกรณีที่ผมเคยบอกไปแล้วนั่นก็คือว่า คนที่เป็นสื่อกลางของเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่และเขาก็รับรู้ปกติเพราะมันเคยเกิดขึ้นในสมัยนบีมากมายบรรดาซอฮาบะห์มากมายก็คือ บังดาวุฒผมฝากหน่อยนะบังไปอุมเราะห์บังไปฮัจญ์ฝากขอดุอาให้ผมหน่อยนะไอ้แบบนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ทีนี้กฎที่สามพี่น้อง ตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะมาประกาศอิสลามเนี่ย ปรากฏว่ามุชริกที่ทำมุชริกมักกะที่ทำชิริกต่ออัลเลาะห์เนี่ย หลายแบบเลยนะ หลายแบบเลย หนึ่ง เดี๋ยวก่อนหนึ่ง นะครับ หนึ่งมีอะไรบ้าง มีการ กราบไหว้ต่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ อันนี้เหมือนสมัยนบีอิบรอฮีมก็คือกราบไหว้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ไมยะบูดุนมาลาอิกะตะมีการกราบไหว้มาลาอิกะ มาลาอิกะนะครับเพราะว่ามาลาอิกะเนี่ยบรรดามุชริกมักกะเนี่ย เขารู้จักมาลาอิกะดีอยู่แล้วนะรู้จักมาลาอิกะดีอยู่แล้ว หรือ มีการกราบไหว้ต่อบรรดานบีคนก่อนๆแล้วก็คนดีๆทั้งหลายนบีคนก่อนๆก็ใครล่ะอัลลอฮ์นบีอีซานบีมูซานบีอิบรอฮีมใครต่อใครเต็มไปหมดเลย กราบไหว้ต่อนบีคนก่อนๆนะครับ กราบไหว้ต่อใครคนดีทั้งหลาย ก็คือลาตมานาตอุซซาอะไรพวกเนี้ยนะเพราะว่าบางรายงานบอกว่า มีบางคนนะพี่น้องครับ เป็นคนดีตอนเวลามีคนมาทำฮัจญ์เนี่ยพอเวลาหน้าฮัจญ์เนี่ยเขาจะทำขนมมาให้กับคนที่ทำฮัจญ์รับประทาน ทีนี้มีวันหนึ่งตายเสียชีวิตคนก็ไปทำไมให้ความสำคัญกับกุโบของเขาไปเวียนวนอยู่ที่กุโบอ่ะ จนกระทั่งกลายเป็นชิริกขึ้นมา มีอะไรอีกกราบไหว้ต่อต้นไม้ ต้นไม้นะครับแล้วก็กราบไหว้ต่อก้อนหินรูปปั้นเจวิต นะ ฉะนั้นพี่น้องครับผมสรุปใหม่นะนบีมาเรียกร้องมุชริกมักกะ มีการทำชิริกหลายรูปแบบเลยไอ้นี่กราบไหว้ก้อนหินไอ้นี่กราบไหว้ต้นไม้ไอ้นี่กราบไหว้นบีไอ้นี่กราบไหว้คนดีไอ้นี่กราบไหว้มาลาอิกะห์ แต่พี่น้องครับนบีไม่ได้แยกเลยว่า กราบไหว้นบีเบา กราบไหว้มาลาอิกะห์เอ้ยเบาหน่อยอยู่พวกเดียวกันไอ้กราบไหว้ก้อนหินนี่หนักกราบไหว้ต้นไม้หนักเปล่า เปล่า ตราบใดที่คุณทำชิริก กราบไหว้ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีเบาครับพี่น้องครับเหมารวมหมดเลย อันนี้ก็คือเหมารวมหมดเลย ต่อให้จะเป็นนบี ก็หนัก มาลาอิกะห์ก็หนักก้อนหินต้นไม้ว่าง่ายคือสถานะเท่ากันหมดคือมุชริก สถานะเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่มีแบบไปเรียกร้องไอ้คนกราบไหว้ก้อนหินก่อนเดี๋ยวกราบไหว้นบีเดี๋ยวใจเย็นกราบไหว้มาลาอิกะห์เดี๋ยวใจเย็นเปล่า ถ้ารู้ว่าคุณกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เล่นหมดเลย ก็คือมีสถานะเท่ากันหมดเลยไม่มีการแยก นะครับไม่มีการแยกเพราะฉะนั้น ถ้าในยุคปัจจุบันนี้ นะยุคปัจจุบันนี้นะครับ มุสลิมกราบไหว้วัตถุ กับมุสลิมที่กราบไหว้กูโบ มุสลิมที่กราบไหว้อะไรกราบไหว้ เจเวตต่างๆสถานะเท่ากันหมดพี่น้อง ชิริกก็คือชิริกใช้คำเนี้ย ชิริกก็คือชิริกไม่มีมาไอ้ชิริกนบีมันเดี๋ยวก่อนไม่มี ต้องปราบปรามให้หมด นะครับ แล้วก็ข้อ4พี่น้อง ข้อ4เนี่ยนะ ข้อ4เนี่ย ก็คือ มุชริกในสมัยของเราสมัยเนี้ยนะสมัยเนี้ย ทำชิริก ที่เลวทรามมากกว่ามุชริกในสมัยของท่านนบี มุชริกสมัยเราเนี่ย ทำชิริกเลวทรามมากกว่าสมัยของนบี ทำไมอ่ะ พี่น้องทำไมอ่ะ เพราะว่ามุชริกในสมัยนบีเนี่ยเขาทำชิริกตอนที่เขาสบาย ตอนสบายเนี่ยตอนอยู่ปกติแบบเนี้ย เขาทำชิริก สบายอะนะ อ้าวแล้วมันมีเว้นชิริกด้วยเหรอมีอัลลอฮ์เล่าให้ฟังพี่น้องครับ อัลลอฮ์บอกไงรู้ไหม อัลลอฮ์บอกไฟดารกิบูฟินฟุลกิดาวุลลอฮะมุกลิซีนะละฮุดดีน อัลลอฮ์บอกพอเวลามุชริกมักกะขึ้นเรือออกไปทะเล ปรากฏว่าอัลลอฮ์ให้มีคลื่นใหญ่พัดมาให้มีคลื่นพัดมาให้มีคลื่นพัดมา พี่น้องครับ มุชริกมักกะที่มันกราบไหว้เจเวตนะที่มันขอต่อลาตอุซามานาตอะไรพวกเนี้ยมันลืมหมดเลยนะ มันทิ้งหมดเลย มันขอต่ออัลลอฮ์ มันจะอารมณ์ประมาณแบบว่าฟิรอูนอะ อารมณ์ประมาณฟิรอูนที่เวลาแบบจะตายแล้วอะ จะตายแล้วแล้วขอต่ออัลลอฮ์ แบบนั้นเลย แบบนั้นเลยก็คือมุชริกมักกะเวลาใกล้ตายจริงๆอะพี่น้องครับมันไม่นึกถึงใครเลยนอกจากอัลลอฮ์ แต่เวลามุชริกมักกะในไม่ใช่มุชริกสมัยเราเนี่ย มันทำชิริก24ชั่วโมง คือทำชิริกตลอดเวลา พี่น้องจำได้ไหมเรือที่อยุธยา เรือที่อยุธยา หรือเหตุการณ์อื่นที่เราไม่ทราบเนี่ย จะตายอยู่แล้วครับยังจะนึกถึงโต๊ะแซะนั่นโต๊ะกีคนนั้นโต๊ะแซะคนนี้มีการ มีคลิปวิดีโอมีการร้องเรียกโอโต๊ะแซะโต๊ะแซะนี่ซูฟีตอริกัตสุดโต่งไปเลยนี่ไง ขนาดมุชริกมักกะมันยังรู้เลยว่าเอ้ยมันใกล้ตายจริงๆแล้วนะไม่มีใครช่วยได้นะนอกจากอัลลอฮ์ แต่มุชริกสมัยเราเนี่ยเลวทรามกว่าก็คือ ยังไม่นึกถึงอัลลอฮ์ ยังนึกถึงคนอื่น และอีกประเด็นหนึ่งที่เลวทรามกว่าก็คือพี่น้องครับคนสมัยก่อนเวลาที่เขาจะชิริกต่อใครนะเขาจะชิริกต่อคนดีจริงๆ เช่นนบี มลาอิกะห์ แต่คนยุคนี้ดูมันชิริกกับใคร ชิริกต่อบางทีคนเลว บางที เหมือนที่เราเห็นน่ะ ชิริกต่อใครชิริกต่อไอ้อะไรอ่ะพระบิดาอย่างเงี้ยดูสภาพดูทรงเนี่ย ดูสภาพดูทรง คือ อัลลอฮ์คือแบบคนเก็บขยะยังแต่งตัวดีกว่า สภาพทรงไม่น่าจะชิริก แต่คนยุคนี้ชิริกไปแล้ว เพราะฉะนั้นจากข้อ4ตรงนี้ก็คือ มุชริกมักกะเนี่ยมันยังมีเขาเรียกว่ามีรู้จักนะมีผ่อนมีเอ้ยจะตายแล้วนึกถึงอัลลอฮ์แต่สมัยนี้เร็วซามกว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจากกฎ4ข้อกฎใหญ่4ข้อตรงเนี้ย หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับนักวิชาการอธิบายกันโอ้โหเต็มไปไม่รู้กี่ร้อยๆหน้าผมสรุปเอาง่ายๆเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้จาก กวาเอตอัตบะเนี่ยนะ นั่นก็คือหนึ่ง ไม่ว่าชีวิตเราพี่น้องครับจะทำอิบาดะห์ใดก็ตามเราจะไม่ให้ใครทั้งนั้นนอกจากอัลลอฮ์ ไม่ให้ใครเลยนอกจากอัลลอฮ์ ต่อให้ตายในสภาพไหนก็ตามอัลลอฮ์อย่างเดียว อัลลอฮ์นะครับ ไม่ให้ใครเลยเราจะมีอัลลอฮ์เราจะชีวิตเราเนี่ย ตะวักกันก็อัลลอฮ์บนบานก็อัลลอฮ์เชื่อสัตย์ก็อัลลอฮ์กระดอกกระดัดยอมรับในอัลลอฮ์ทุกอย่างอัลลอฮ์หมดเลยพี่น้องครับ ชีวิตเราเราจะไม่ให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องใดๆเลย และ เราก็ต้อง ไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เป็นเจวิตหรือว่าตอกูต ตอกูตเจวิตต่างๆนะครับตอกูตคือใครคนที่เรียกร้องไปสู่ตัวเขาให้มากราบไหว้เรานะหรือคนที่เวลามีคนกราบไหว้แล้วตัวเองพอใจ ไม่คัดค้านใดๆหรือคนที่ชอบเอากฎหมายอื่นจากอัลลอฮ์มาตัดสิน นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สาระความรู้นะครับของผมในเดือนรอมฎอนในปีนี้อยากจะมอบให้กับพี่น้องด้วยกับ4กฎง่ายๆนี้เพื่อที่เราจะหลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิดชิริกกับตัวเรา นั่นก็คือ จากบทเรียนข้อที่1เราจะต้องน้อมรับให้กับอัลลอฮ์ทุกด้าน ด้านความเชื่อเราเชื่อว่ามีอัลลอฮ์อยู่แล้วอิบาดะห์ให้อัลลอฮ์อย่างเดียว2กฎข้อที่2นะครับ เราเชื่อว่าคนที่จะช่วยเหลือเราได้ ต้องเป็นไปตามที่อัลลอฮ์บอกนบีบอก เช่นนบีชาฟาให้กับเราเราปฏิบัติตามซุนนะห์ให้เยอะที่สุดหรือการถือศีลอดชาฟาให้กับเรา การอ่านกุรอานชาฟาให้กับเรา เราทำสิ่งเหล่านี้ให้เยอะ ไม่มีตัวกลางไม่ต้องขอแทนใครพี่น้องครับพี่น้องขอสายตรงของพี่น้องเลยขอต่ออัลเลาะห์โดยตรงเลย หรือเหมือนที่ผมบอก ถ้ารู้ว่าบางคนเนี่ยอาเลมหรือว่าเป็นคนดีกว่า เขาจะไปทำฮัจญ์ให้ฝากเขาไปขอดุอาเราที่หน้ากาบะห์ให้กับเรา และอีกหลายๆคนที่ก็เป็นคนดีนะครับ ส่วนข้อที่3ใครที่ทำชิริกมันก็คือมุชริกมันไม่มีว่าไอ้นี่เบากว่าไอ้นี่อ่อนกว่าไอ้นี่น้อยกว่าไม่ ตราบใดที่แกทำชิริกก็คือมุชริก ไม่มีปานีนะครับและข้อสุดท้ายก็คือ แสดงให้เห็นถึงความต่ำทรามความเสื่อมของความคิดของคนในยุคนี้ ที่มันโดนชัยฏอนหลอก จนกระทั่ง ให้ไปทำชิริกต่อใครก็ไม่รู้ ไปเชื่อต่อใครก็ไม่รู้ เหมือนกับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในจังหวัดใดไม่ทราบทางใต้อะนะ แทนที่เราจะขมักเขม้นเรื่องอะไรเรื่องของการทำอิบาดะห์ในช่วง10คืนสุดท้าย กลับมีข่าวว่าอะไรมีข่าวว่ามีคนไปเจอตาน้ำผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเป็นตาน้ำวิเศษบ้างอะไรบ้างเกิดในช่วง10คืนสุดท้ายไปตั้งชื่อบ่อนี้ว่าบ่อน้ำไลลาตุลกอด เนี่ยอยู่กันแบบเนี้ยพี่น้อง เนี่ยอยู่กันแบบเนี้ย นะครับเนี่ยอยู่กันแบบเนี้ยทั้งที่พื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ที่ทำไมเป็นพื้นที่ที่มีมุสลิม 90% วันดีคืนดีมีคนบอกบ่อน้ำเนี่ยดี ตักน้ำมา ดำ แต่พอเวลาไปตั้งไว้คืนหนึ่ง เช้ามาน้ำใสแจ๋วเลย น้ำใสแจ๋วเลย เนี่ยเชื่อกันแบบเนี้ยพี่น้องพอเวลากรมสาธารณสุขเข้าไปตรวจสอบไปเอาตัวอย่างน้ำมาปรากฏว่าน้ำนั้นมีในเรื่องราวของ มีเชื้อของ อุจจาระ เนี่ยเราอยู่กันแบบเนี้ย เนี่ยพี่น้องครับถ้านั่งที่พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยคือพื้นที่ที่ มุสลิม 90% นะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบาบอหรืออะไรยังไงไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยไอ้แบบนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับท้ายนี้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการงานของพี่น้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะที่ทำในเดือนรอมฎอนนี้นะครับให้ตรงกับคืนไลลาตุลกอดร์ให้ได้รับภาคผลงาม อย่างมากมายนะครับแล้วก็ ให้เราเป็นบุคคลที่ มั่นคง จนกระทั่งตัวเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่เป็นมุสลิมอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะตะวะกินาอะซาบันนารซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์